ตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงฉากสุดท้าย เราเปิดตัวได้ชุดใหญ่ของดาวร้าย คนแรกคือ คุณบุญส่งโพสี และดาวร้ายจ๊ะเอ๋โลกทอง และนี่คือดาวร้ายที่สูงที่สุดในประเทศไทย ซุปตาต้นศักดิ์นาคสิริ และนี่คือสองตัวแสบ พรทวีสีขาวและ บำรุงธวัชชัย
นาคารือ คือนรธาน
คนไหนแล้วแม่
คิดแล้วก็พา
ทุกคนเลย
หวั่นไหว
เฮ้ยไปเว้ยพวกเราเว้ยเฮ้ยเร็วเว้ยเร็วเร็ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทางคณะเจ้าภาพนะครับ
ยังไม่ต้องร้องก่อนเอาตังค์ก่อน
ขอบคุณมากครับ เนี่ยเขายังมีกระจิกกระใจเดินมาให้
เรื่อง
ที่นั่งกันอยู่ในเงียบกัน
เรื่องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไหม
นาคารือ คือนรธาคิดแล้วมันน่าหวั่นไหว ไม่รู้จะทำอย่างไร ที่จะได้ ช่วยพ่อ
นาคฤหาสน์ จัดทอง ชื่อเสียงกึกก้องจอมเก่า เอานาคฤหาสน์ จัดห้อง ชื่อเสียงกึกก้องจอมเก่า รับราชการใครบอกกล่าว ชีวิตกูต้องก้าวเกิดก่อ
ข้าก็เป็นนักบู เป็นคนที่สู้ ชีวิต ต้องคอยรับใช้ ไก ชิด ผมต้องคอยติดตามต่อ
ขอเล่นตามบท กฎระเบียบ อยู่ในทำเนียบผู้นำมีผู้เป็นใหญ่
เป็นคนตาไวซะด้วยกูเนี่ย
คอยเตือนย้ำไม่ให้เกิดความแข็งข้อ
ไอ้ต้นมึงอย่าเพิ่งร้องต่อนะต้น
อะไรวะ
ต้นศักดิ์เคลียร์กันให้ลงตัวก่อน
เมื่อกี้พ่อเขาบอกว่าแบบนั้นปะวะ
เขาบอกว่าติ๊บรวมหรือเปล่า
อ๋อใช่
เรื่องกระตุ้งกระตังเนี่ยไม่เข้าใครออกใคร พอให้แล้วมึงร้องต่อได้เลย
ลืมกูเป็นคนขี้ลืม
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ ดาวร้ายอินเตอร์ ซุปเปอร์สตาร์
ฮันนี่
กราบท่านที่มองทั้งหลาย คืนนี้ขอโชว์ลวดลาย เพราะผมเป็นดาวร้ายรูปหล่อ ตัวโกงลิเก ที่เชิญชม หล่อเท่ากับผม ก็พอ
ถ้าต้นสักรอกูก็เจมส์จิแล้ว
ณแผ่นดินกล้าฟ้า พี่นรธาพร้อมทั้งเจ้าทั้งสอง
ท่านพี่
ด้วยบัดนี้ พระธงท่านมังสีชวานั้นมีคำสั่ง ขังคุกตลอดชีวิตผู้พ่อของเราคือสุรคยีจากเซน้องเอ้ยในยามนี้มังสีชวานั้นเป็นกษัตริย์ ที่ชราภาพมีแต่พระราชธิดาเท่านั้น พี่รู้นะว่าเจ้าจักเซนั้นมีใจรักต่อองค์หญิงสุรเทพินอยู่น้องเอ้ย
ท่านพี่
จะทรมานใจอยู่ใหญ่เล่าทำไมเจ้าไม่บอกความรักให้กับสุรเทพินได้รับรู้
ก็ฉันเป็นแค่ทหาร ไม่หนำซ้ำยังเกรงกลัวอาญาแผ่นดินอาจจะมีโทษผิดเหมือนพ่อก็ได้
เจ้าไม่ได้กลัวสิ่งใด พี่วางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้ววันนี้ พี่ และน้องชายของเจ้านั้น จะไปปลดปล่อยสุรคยีผู้พ่อส่วนเจ้าลงไปบอกความรักสุรเทพิน ถ้าเขาไม่รักเจ้าเจ้าจะทำอะไรก็สุดแท้แต่เจ้าส่วนถ้าทุกคนไม่ยอมนั้นพี่พร้อมจะกบฏอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นมึงไปกับกู
บอกน้องรัก
ถ้าการครั้งนี้สำเร็จ
ไม่ผิดแพ้ อยากชัก
พี่นรธาได้เป็นเจ้า
เชื่อคำพี่บัญชา
มึงกับกูก็สบายกัน
อย่าช้าที
ตามพี่นอนฮะ
จะเร่งรีบเดินทาง เอ่ยในทันที จะไปหา แม่คนดี เอ่ย ดังใจกู เชื่อคำของพี่นะ
พี่จะไม่ปลดพ่อ ปลดไปผู้พ่อเจ้าไปหาสุรเทพิน
ฉันจะไปหาองค์หญิงสุราธิน
ถ้าพี่ชายเรานรธาได้เป็นเจ้า แกกับฉันก็สบายแน่ของพวกมึงเมื่อกูไปแล้วกู